เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาจัด tier list ความเก่งของ Skibidi Toilet ในซีรีส์ Skibidi Toilet แล้ว เลิกเลิกเลิกคอจะแตก มา มามาดูระดับกันดีกว่าว่า จะมีระดับอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเก่งที่สุดก็คือระดับพระเจ้า อันก็คือแบบพวกที่แบบพลังโกงมากไอ้เหี้ยเนี่ยโกงมาก อันที่สองคือเก่งที่สุดในโลก ก็คือเก่งลงมาลงมาจากพระเจ้าอ่ะเออ เก่งที่สุดในประเทศ ก็คือเก่งเก่งเลยแต่ลงมาจากสองนั่นเอง เก่งที่สุดในเมือง ก็เก่งลงมาจากไอ้สามนั่นแหละเก่งก็เก่งไง แค่เป็นไรอ่ะ เก่งดูก็ก็คือกากกว่าเก่งอะ ได้มั้ง ก็คือแบบตัวที่ได้เลยได้เลย กากก็คือกากกากมากก็กากมาก ตายทุกตัว อันนี้ก็คือพวกที่ออกมาตลอดแล้วก็ตายตลอด มา Skibidi Toilet ตัวแรกนั่นนะ หรือว่า Skibidi Toilet ธรรมดาแหละ ให้ ตายทุกตัว ก็มันจริงนี่ ไอ้พวกนี้ก็ตายทุกตัว เอ่อ Cameraman ก็ไม่ถึงว่าตายทุกตัวนะหรือว่าตายทุกตัว บางตัวก็เก่งอ่ะบางตัวก็เก่งอ่ะ อ่ะให้กากมากแล้วกันพวก Cameraman ธรรมดาเนี่ย Medium Toilet ไม่ใช่ Rocket สิ Medium Toilet กาก มินิกากลองเป็น Parasite ก่อนเถอะ Giant อ่ะให้กาก Flying เก่งอยู่ถ้าจำไม่ผิด ดีเจล่าหนึ่งอ่ะแต่ อ่ะกากมาก G-Man ร่างแรก แบบ เลื่อนขึ้นไปปั๊บ เก่งแล้วกันอ่ะเก่งเก่ง Police ตายทุกตัวตายทุกตัว ได้มั้ง โอ้สับหัวพิฆาตดวงตา ช่วงนั้นมันถือว่าเก่งที่สุดในเมือง มันเก่งมันเก่งช่วงนั้นน่ะ เจเหลี่ยมร่างตาเลเซอร์ เออ เก่งที่สุดในเมือง Camera Spider ให้ เอ่อร่างหนึ่งได้มั้ง คุณปู่ คุณปู่ให้ได้เก่งอยู่ หลาน หลานหลานได้มั้ง ไม่อยากพูดถึงน้องอ่ะ น้องตายยังไม่มีหน้าที่ใหญ่ๆน้องยังไม่ถึงห้าวิที่สมาตายเลย ล็อกเก็ตอู้ช่วงนั้นเก่งมากเลยนะ เอ่อเอาเก่ง กายลงมานี่สิลูกเออ เก่งที่สุดในเมือง Last Cameraman เอา Last Cameraman เอาอะไรดี ได้ได้มั้ง อันนี้ร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งเอากาก กากกาก ไก่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดโดนเหยียบครั้งเดียวตายเลยนี่ เอาฮะ Spider อ่ะ Scientist ถ้าเรื่องมันสมองให้เอ่อเก่งแล้วกัน เรื่องมันสมองพี่ใหญ่หรือว่า Titan Cameraman ให้ร่างหนึ่งใช่ไหม ร่างหนึ่งร่างหนึ่งให้ เก่งที่สุดในเมือง เก่งที่สุดในเมือง ไฮดราถ้าจะไม่ผิดโผล่มาครั้งเดียวแล้วก็ตายเลย ไม่โผล่มาสองสามครั้งเลยมั้ง อ่ะ Engineer Engineer ไม่ใช่ medic medic เออ medic ไม่ใช่ engineer engineer น่ะนะ เออเออ medic เออ medic โอ้อะไร เก่งอ่ะให้เก่ง engineer ก็เอาเก่งไป Speakerman ธรรมดา ไปอยู่กับ Cameraman เลยปะ Spider Speaker นั่นละ เก่งที่สุดในประเทศ บอกตรงพลังขึ้นเสียงโคตรโกง ไอ้นี่ ใครวะ อ๋อจำเลยละ ไอ้แฮก Skibidi Toilet ไป มันเร็วก็จริงแต่มันมันไม่ลองตัว มันถูกเข้าข้างหลัง ได้อยู่ ได้มั้ง ไชโน โอ้ ไอคนที่ผลักคอยวิวตกจากไอ อี พี นี้ใช่ไหม อ่า ให้ แล้วก็โดนลาดกดให้กากนะ ลาสปีเกอร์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  ได้มั้ง อันนี้ให้กาก พี่มุ่ง เก่งอยู่ รถคากากมาก มาเฟียล่างหนึ่งให้ โดนพี่แดงตบหน้าระเบิด อ่ะให้กะกริชอ้าวมีตัวเก่งมาแล้ว ให้ เก่ง ที่สุดในประเทศ นะ อันนี้ปู่วิทย์ใช่ไหม ปู่วิทย์ ผลงานของร่างสองร่างสอง ให้ เก่งที่สุดในเมือง เก่งที่สุดในเมือง นับบอลคิปโป้ที่ยากว่ะ พี่ไทยแดงอินเฟก พวกอินเฟกนี่มันค่อยควบคุมตัวเองเลย เอาให้ มันอยู่อะไรดิ ให้มันให้มัน อยู่เอ่อ ได้มั้ง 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 พาราไซ นั่นไงมีตัวตึงมาละ มานี่ เก่ง ไม่สิ ไอ้รูป ให้พี่เขาได้เชิดฉายสิ ยุคนี้ ไปอยู่ด้วยกันอะ พี่โม่ คิด ดีดี อ่าพี่โมงพี่โมงพี่โมง เอาให้ เก่งอยู่ อย่างน้อยก็เป็นตัวล่อสำคัญเลย พาราไซต์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ยักษ์ ให้ อยู่หน้าลุงจีแล้วกัน ไททันสปีกเกอร์แมนหรือว่าพี่แดง ร่างหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นเก่งมากเก่งมาก ขอชื่นชม เก่ง เก่งที่สุดในเมือง เก่งที่สุดในประเทศ เอ้ยมาได้ไงเนี่ย ยังไม่ครบยังไม่ถึงสี่สิบเลย มาที่เนี่ย เอา ไอ้นี่โดนเผาใช่ไหม ให้กับ พวกเฮลิอันนี้เราเคยเห็นโจมตีด้วยใช่ไหม เออให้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  นะ เก่งอยู่ อ่ะอันนี้พี่ข้างรักใช่ไหม กากมาก ไม่เรียกกากเรียกเสา Last Parasite เออเออเออ ได้มั้ง อันนี้จำไม่ได้เอาไปแต่ทุกตัวแล้วกันเอ้ยเป็นคำหน้าเมนู อ่ะกะ Last Scientist เนี้ยเหรอ Last Scientist อ่ะ ไม่เก่ง Infect Speaker Man Infect โคตรกาก Last Infect Mutant เอา ลุงจี สองจุดศูนย์ เอาอะไรดี อ่าลุงใจสี่จุด สองจุดศูนย์เอ่อ เอา เอาเก่งระดับประเทศไปนั่ง โหอะไรมาเนี่ย เจ็ตแพ็คแค่ เอา เอาเอาได้มั้ง ได้มั้งอ่ะ แมวแมว เออได้มั้ง ทีวีแมน เก่งโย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  เก่งโย ลาชเก่งเก่ง อืม พูลี่ ไม่ใช่พูลี่สิ อะไรนะ โพลิสเออ ตายทุกตัว ไอ้นี่โผล่มาครั้งเดียวตายกาก สายลับหรือว่าคนที่เอาวิลเลนก็คือคลาวโซทเอสโตสิ เอ่อให้เก่งระดับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอา เก่งอยู่แล้วกัน ตั้งหนึ่ง กาเซ็ตทอยเล็ต ให้ กะ แล้วก็พีสาม Rayden ทีวีแมน ว่า เก่งที่สุดในโลก ไม่ได้ไม่ได้ เก่งที่สุด ในในประเทศ จำได้ตาย กาก นายก็ด้วย อ้าว ไปอยู่กับเพื่อนเลยเย้ ไปอยู่กับเพื่อนเลย อืม ช่วงนั้นมาโดนบทบังมากเลยนะ อืมให้ อ่ะมัน อืม ซีนีมาแมน ให้ เก่งระดับโลกเก่งที่สุดในโลกอ่ะเก่งที่สุดในโลก โพลิส ไม่ใช่โพลิสวักคุ้ม ยังต้องคิดอีกเหรอ บัสซอ เก่ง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  เก่งนะเก่งนะ อ่ะ ปรสิต อ่า ได้มั้ง อันนี้ระเบิดใช่ไหม ตายทุกตัว แล้วก็พี่ยูริโตะพี่เทพพันเจอร์แมน เรียกอะไรก็เรียก ให้เก่งอยู่ ไอ้นี่ตายใช่ไหมตายทุกตัว บัสซอตายโคตรโง่โดนผู้หญิงฆ่า อ่ะให้กะ ทีวีผู้แม่ อืมเก่งระดับ เมืองอ่ะเออ Flamethrower เก่งมั้ง เก่งนะเก่งเก่ง อีนี่ กากก็จะไม่ผิดตรงค้อนระเบิด เก่งอยู่อะ รู้ว่ามัน มันฆ่าไม่ได้เลยดู กากมาก อันนี้ตาย ว้าว ยังมีพี่ใหญ่ล่างอื่น อ๋อยังมีอยู่ยังมี พี่ใหญ่ล่างอื่นอยู่ นะ มีพี่ใหญ่ล่างอื่นอยู่อย่าอย่าเพิ่งอวยอย่าเพิ่งอวยพี่พี่พี่อย่าเพิ่งอวย อ่ะให้ นี่แล้วกัน เก่งที่สุดในโลก ไอ้นี่มันกากใช่ไหม ไอ้นี่อ่ะให้ เอสโต เอสโตตัวแรก อ่ะเก่งอยู่เก่งอยู่ว่าหรือเปล่า พายทุกตัว ไม่ดิ ที่ engineer เหรอ อันอันที่เรียน engineer เหรอ บอกผมหน่อย <laughs> อันเมื่อกี้ engineer ใช่ไหม engineer อันนี้ Cameraman ใช่ไหม Camerawoman ให้ให้ ให้ให้ให้เก่งอยู่ อือตายทุกตัว อ้าวเอสเลน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเมื่อวานเขาบัญชา ตัวตึง เอง อันนี้ร่างหนึ่งเก่งระดับโลก เก่งที่สุดในโลก Cameraman ถือ stun gun ให้กับ Big Cameraman ร่างหนึ่ง ให้อะไรดิ ช่วยกันคิดหน่อย เอา อ่ะอ่ะอ่ะเก่งเก่งเก่ง อ่ะทุกตัว กาก อันนี้คนทำลายกฎเอ้ยคนทำลายปืนใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะได้มั้ง พี่ไทยแดง กากมาก พี่แดงอัปเกรด ให้ เก่งระดับประเทศอ่ะเก่งระดับประเทศ มาคิดอีกที นี่ลดดีกว่า ทุกคนได้เห็นเลยนะ G เหลี่ยม สามจุดศูนย์ G เหลี่ยม สามจุดศูนย์ ได้มั้งเพราะช่วงนั้นพี่ใหญ่ฉายมากเลย อืมอืม อืม พี่แดง ร่างกับเป็นปกติ ให้อ่ะ เติมอ่ะ <laughs> อ้าว อ้าว ไป เรียบร้อย Retainer Astro Toilet